ก็คาดว่าในการจัดงานนี้เนี่ยเราเคยจัดกันอยู่นะครับ เรียกว่าเป็น บุญคูณลานหรือว่าบุญตุ้มข้าวใหญ่
โอ้เท่เท่เท่ นี่แต่พูดจำจำไว้ สุดจัดสุดจัด บ่มีแล้วคือดอกนี่
เจ้าคัดมาและค่ะ
งามเบิดสุคน
เมดตำบลแล้วที่หนึ่งของตำบลแล้ว เอาคนที่เขายืนตากแดดถ่ายรูปอยู่นี่บ่
ไอ้ผมไปลงช่อง YouTube ตัวนี้
อ๋อค่ะ
ผู้ใหญ่เตี้ยกูชุมจังสิเห็น ครับผม
โอ้ยหอมอย่างเนื้อโคขุนเด้โคขุนจะหอมกัน
แบบโบราณนะคะมีขนมจีนนะคะแล้วก็แข่งขันว่าวนะคะ
สองลำดับที่สาม ลำดับที่สี่และลำดับที่ห้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการบันทึกภาพร่วมกันนะครับ
หลังจากที่บันทึกภาพร่วมกันนะคะก็จะเป็นการเปิดให้สื่อมวลชน
มิตรพูดจำจำไว้ สุดจัดสุดจัด บ่มีแล้วคือดอกนี่
เจ้าคัดมาและค่ะ
งามเบิดสุคน
เมดตำบลแล้วที่หนึ่งของตำบลแล้ว เอาคนที่เขายืนตากแดดถ่ายรูปอยู่นี่บ่ ไม่สวยก็ไม่บ้า
ไอ้ผมไปลงช่อง YouTube ตัวนี้
อ๋อค่ะ
ผู้ใหญ่เตี้ยกูชุมจังสิเห็น ครับผม
โอ้ยหอมอย่างเนื้อโคขุนเด้โคขุนก็หอมกัน เรามาเรียกแขกสิล่ะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นลำดับไปนะครับ มีการเริ่มซ้อมนะครับ ก็จะมีนักข่าวทั้งวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ จากหลายหน่วยงานจากหลายสำนักนะครับ วันนี้ก็จะมาทำข่าวเพื่อให้การจัดงานประเพณีบุญคุณลานของ จังหวัดยโสธรให้ก้องไกลไปทั่วประเทศ และก้องไกลไปทั่วโลกนะครับเพื่อประกาศว่า แม้เราจะอยู่ภาคอีสาน เราก็มีสิ่งที่ดีที่จะมาอวดกับคนทั่วประเทศและอวดคนทั่วโลกด้วย ครับให้เห็นว่าวิถีชีวิตของชุมชนนั้นเป็นอย่างไร ครับนายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมพัฒนาเป็นหลักอยู่ที่นี่ท่านนายอำเภอกุดชุมบริหาร สั่งการอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีกำนันตำบลทั้งเก้าแห่ง รวมกับเทศบาลเป็นหนึ่งอีกหนึ่งเป็นสิบนะครับเป็นสิบแห่ง แล้วก็มีผู้นำของชุมชนมาร่วมกัน เชิญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลเรียนเชิญกำนันตำบลทุกตำบลนะครับทั้งเก้าตำบล รวมกับ
ขอบคุณเจ้าของขอละหมากเด้อ
เทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนา
หวานหอม
มีสิบอบตด้วยกัน
<laughs>
เชิญครับ
อ๋อครับครับครับ
สำหรับการจัดงานประเพณีบุญคนลานปีนี้
จะได้
สุดจัดสุดจัด
นะคะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะคะ ด้วยความร่วมมือนะคะจากท่านพ่อเมืองกุดชุมนะคะ ท่านนายอำเภอกุดชุม ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกแห่ง ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะคะ
จำตัวซ้ำนี่ก็ได้
แล้วก็ท่าน
ตัดต่อเองนะครับ
แม่น
กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะคะผู้นำท้องที่
อันไหนบ่งามก็ตัดเอาเอง
กันมาสืบทอดกันมายาวนานนะครับ ในการจัดงาน สืบสานประเพณีบุญคูณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรครับก็เป็น สิ่งที่ทางจังหวัดยโสธรมีความภูมิใจ ที่ทางอำเภอกุดชุมร่วมกับภาคส่วนต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับความ กรุณานะครับในการสนับสนุนนะครับจาก กระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยท่าน พิจิตรศรีชนะ เลขานุการก็ทราบว่าในการจัดงานนี้เนี่ยเราเคยจัดกันอยู่นะครับเรียกว่าเป็น บุญคูณลานหรือว่าบุญกุ้มข้าวใหญ่
โอ้เท่เท่เท่
รวมทั้งอำเภอกุดชุมนะคะก็จะมีการ
นอกจากการแกว่งแล้วนะครับก็ยังติดที่ปลายว่าวด้วยอ้าวเอาสั้นๆขอบคุณครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะให้กับท่านกำนันถวายสุขบัตรด้วยนะคะ
ครับกำนันตำบลหนองหมี
ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะค่ะลำดับถัดไปนะคะท่านดรพิกิตศรีชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านจะได้กล่าวถึงแนวทางการส่งเสริมพัฒนาและยกระดับงานสืบสานประเพณีบุญคูณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ยโสธร ด้วยความเคารพ ท่านวัฒนธรรมจังหวัด นายอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านผู้นำ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้ง ประชาชนที่ ร่วมชมกัน การจัดงานประเพ
พี่น้องเกษตรกรก็จะได้มีโอกาสเอาสินค้ามาขายนะครับ โอท็อปก็มีโอกาสนำสินค้ามาขายด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็ทำให้พี่น้องมีความสุขนะครับ ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ เราก็ เชิญชวนนะครับพี่น้องได้มาเที่ยวชมงานในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ หน้าที่ว่าการอำเภอกุดชุมนะครับก็จะได้ มีการส่วนร่วมนะครับในการกิจกรรม ดังกล่าวนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับที่ได้ จัดงานนี้ขึ้นมานะครับก็ขออนุญาตที่จะนำเสนอเป็นเบื้องต้นนะครับในรายละเอียดก็คงจะมีหลายๆท่านได้ ได้นำมา มากล่าวเรื่องรายละเอียดนะครับแต่ผมขอขออนุญาตที่จะได้นำเรียนว่าประเพณีนี้ก็เป็นประเพณีที่หนึ่งใน
ครับจะมาทำข่าวในวันนี้มาพร้อมกันหลายแขนงหลายสำนักด้วยกัน และโอกาสต่อจากนี้ไปจะเป็นการเริ่มต้นของการแถลงข่าว ขอเริ่มจากท่านประธานในพิธีท่านชลธีอย่างตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ท่านจะกล่าวถึงนโยบายการพัฒนาและยกระดับเทศกาลประเพณีและศิลปะวัฒนธรรมของไทยตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดยโสธรครับ กราบเรียนเชิญท่านครับผม
เรียนท่าน พิกิต ศรีชนะนะครับขออนุญาต พิกิตศรี อนุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่าน นายอำเภอกุดชุมท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดท่านนายกเทศมนตรี ตำบลกุดชุม พัฒนานะครับท่าน ผู้แทนผู้บริหารท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาในงานแถลงข่าว นะครับ ในการจัดงานสืบสานประเพณีบุญคูณลาน ของตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธร ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งจังหวัดยโสธรนั้นเราเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองเกษตรกรรม ซึ่งกำหนดวิสัยทัศน์ของจังหวัดไว้คือเป้าหมายในการพัฒนาก็คือเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์